ครับนักเรียนโจทย์บอกว่าตำรวจสืบสวนคดีขโมยทอง ซึ่งจับต้องผู้ต้องสงสัยมาได้3คนคำว่าผู้ต้องสงสัยในที่นี้แปลว่าเขายังไม่ได้ผิดแค่สงสัยว่าผิดโอเคไหม ทีนี้ผู้ต้องสงสัยให้การว่ากัสบอกว่า ผมไม่ได้ขโมย นะครับทีบอกว่าพรไม่ได้ขโมยพรบอกว่าผมเป็นขโมยเอา ลำบากแล้ว แสดงว่าทีกับพรเนี่ยขัดกันถูกไหมทีบอกว่าพรไม่ได้ขโมย แต่พรบอกเฮ้ย ผมขโมย แสดงว่าทีกับพรต้องมีคนใดคนหนึ่งพูดจริงแล้วถูกไหม
ใช่
ถูกไหมเพราะว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งพูดโกหกต้องมีคนใดคนหนึ่งพูดจริง
ใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไปดูที่พรจริงนะครับเราใช้ตัว T ย่อมาจากคำว่า true นะครับ false เป็นเท็จ นั่นเลยครับนะ ถ้าพรบอกว่าผมเป็นขโมย ผมเป็นขโมย ถ้าพรพูดจริงกัสก็จะจริงซึ่งขัดแย้งวิเคราะห์ให้ดีนักเรียนฟังดูดีดูนะถ้าพรเนี่ยบอกผมเป็นขโมยพรพูดจริง แสดงว่ากัสก็ต้องพูดจริงถูกไหมเพราะถ้าตัวนี้เป็นขโมยแล้วกัสต้องไม่ใช่ขโมยแน่นอนแสดงว่าพรจะพูดจริงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่าพรต้องพูดโก
หก
หก เมื่อพรพูดโกหกปุ๊บแสดงว่าพรบอกผมเป็นขโมยแสดงว่าความเป็นจริงคือพอผม ไม่ได้เป็นขโมยนี่คือความจริงครับ เพราะเราวิเคราะห์แล้วว่าเขาต้องพูดโกหกแน่นอน ถูกไหม
ใช่
แสดงว่าผมไม่ได้เป็นขโมยฟังให้ดีครับแสดงคือมันโกหกว่ามันเป็นขโมยแต่จริงๆแล้วมันต้องไม่เป็นขโมยในความเป็นจริงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เสร็จทีนี้ แสดงว่าถ้าพรพูดโกหกแสดงว่าทีต้องพูดจริง
ใช่
เมื่อทีพูดจริงแสดงว่าพรไม่ได้เป็นขโมยจริง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่
และคนนี้พูดเท็จพูดจริงแสดงว่าที่เหลือก็ต้องพูดอะไรพูดเท็จกัสบอกผมไม่ได้ขโมยแสดงว่าโจรก็คือกัส แสดงว่า ประโยคที่จริงคือผมเป็นขโมย เพราะฉะนั้น โจรก็เลยไปลงที่กัสเพราะฉะนั้นกัสจึงเป็นขโมยนั่นเองครับอันนี้เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์แบบ logic นั่นเลยเห็นไหมว่าถ้าเราเข้าใจเหตุและผลเราสามารถใช้หลักการคณิตศาสตร์ไปจับโจรได้ เห็นแล้วยังนี่คือสิ่งที่ตำรวจเขาไว้จับโจรเขาก็ฟังไปฟังมาอ๋อนี่แหละ คือคำตอบ นะครับเราเรียก logic หรือว่าตรรกศาสตร์โอเค stop อ่ะ นักเรียนคณิตศาสตร์มันมีหลายแขนงมันไม่ใช่มีแต่แก้สมการอย่างเดียวมัน